อารมณ์เมืองท่องเที่ยวฮะ ไฟมันจะเยอะหน่อย เราจะไต่ขึ้นไปพักนะที่หน้าผา อู้ทะเลหัวหิน โอ้
สวัสดีครับเพื่อนๆนักวิ่งห่างหายจากการทำคอนเทนต์วิ่งไปนานเลยครับวันนี้มีโอกาสก็เลยเอาวิดีโอเก่าที่เคยถ่ายทำไว้เมื่อต้นปีนะครับมาให้เพื่อนๆดูกัน
สวัสดีครับ สมาชิกนะที่จะมาวิ่งเช้านี้ที่เขาหินเหล็กไฟนะครับ เดี๋ยวรอเจ้าภาพนะครับหมอปอนะครับนัดยังไม่มาเลยเจ้าภาพเรา
มาสายกับเพื่อนเลย
มาสายกับพวกเลยฮะนัดมาตี 5
เจ้าชายสายเสมอ
หลังๆมาเนี่ยผมจะมีเพื่อนนักวิ่งที่เจอกันตามงานวิ่งนะครับกลุ่มที่เห็นนี่ผมเรียกว่าแก๊งหินเหล็กไฟนะครับนำทีมโดยพี่หมอปอผมเห็นพี่เขาวิ่งเล่นเขาหินเหล็กไฟเนี่ยในเฟซก็เลยนัดกันมาวิ่งดู
จากทางไอ้จุดจอดรถเมื่อกี้ฮะเราก็ขึ้นมาตามทางถนนเล็กๆนะครับ เขาบอกว่าอยู่ห่างขึ้นไปอีกประมาณกิโลนึงจะถึงยอดมัน
แล้วแต่ลงนี้ลงก่อน ขึ้นมานี่ก่อนแล้วก็ดาวลง เดี๋ยวขึ้นถึงบ้านหมากัน แล้วก็ ดาวไปลง วัดอ่ะ แล้วค่อยขึ้น ข้างๆวัดอ่ะ
ปกติมันมีคนมาวิ่งประจำอะ
มีพวกหมอเนี่ยครับพี่
มีแต่แก๊งนี้นะ
ได้พี่
เรื่องนี้เรามาวิ่งแบบคนเดียวเนี่ยมันอันตรายปะ ผู้หญิงมาวิ่งได้
ได้ เย็นๆจะมีพวก คนมีอายุหน่อย แก๊งผู้หญิง
อย่างเรานี่ถือเป็นคนมีอายุไหม <laughs> มีไงมี นิดนึง เฮ้ยมีหมาปีศาจด้วยดูดิตาเขียวเลย
เส้นทางที่เราวิ่งเนี่ยก็จะมีน้องหมาบ้างนะครับเป็นช่วงๆก็พกขนมติดไม้ติดมือมาแล้วกันครับเขาจะได้จำได้
เริ่มมีความร็อกแล้ว มีหินสักๆแล้ว มันมืดน้องมองไม่เห็นตรงนี้มันชันอยู่ฮะ นู่นอยู่ข้างบนนู่นนะ นี่ ชัน 24% อ๋อ อันนี้มันเป็นสถานีส่งสัญญาณนะ
แบบนี้แหละ
จากสถานีก็ มีทางปูนะขึ้นไปต่ออีกนิดนึง อันนี้คือสุดมันแล้วป่ะพี่หรือว่ามี
อันนี้คือของลูกนี้มันจะมีอยู่ 3 ลูก
อ๋อแสดงว่ามันมี
มันมีเขาข้างๆจะไปดาวฮิล
ยอดเล็กๆน้อยๆอีกใช่ไหม นี่คือเข้าทางเทรลแบบเทรลธรรมชาติแล้วเนาะดาวหิวแล้วจ้ะส่วนใหญ่เขาลูกเล็กๆในเมืองจะเป็นป่าไผ่นะ โอ้โหสุดยอดนะฮะแสงสีหัวหินนะฮะยามค่ำคืน อารมณ์เมืองท่องเที่ยวฮะไฟมันจะเยอะหน่อย ล่างมันเป็นผานะฮะนี่ฮะ
ลงไปทำไมกันน่ะ
จากที่ดูวิวกันก็มีลงไปฮะดาวฮิลลงไปข้างล่างกันแล้ว สมาชิกก็ทยอยลงกันแล้ว โอ้โหมันได้บรรยากาศนะตอนลงมัน เห็นไฟในเมืองไง
ระวังหินลอยเยอะนะแมนตรงนี้
น้องหมาเขาหินเหล็กไฟจะเยอะหน่อยนะฮะเตรียมจ่ายสวยด้วยนะถ้ามีขนมติดมือมาเอามาให้เขาด้วยจะได้ผูกมิตรไว้ฮะเวลามาเที่ยวหัวหินเนี่ยจำได้ ออกทางเทรลดินมาสุดมันจะเจอถนนนะฮะ นี่ไปวัดเหรอพี่ขึ้นบนเนี่ยใช่ไหม
นิดเดียวเดี๋ยว
ขึ้นนี่นิดนึงก็จะเจอวัดนะ ก็มันจะมีตัดทางเทรลนะฮะขึ้นมานิดหน่อยนะ มีทางเทรลอยู่ด้านข้าง อันนี้ต้องอาศัยแมปหน่อยนึงนะคนไม่เคยมาจะงงนิดนึง uphill ขึ้นไป เป็นทางเทรล ย้อนขึ้นไป ใบไม้เยอะนี่ต้องระวังนี่นะ ค่อยๆก้าวไป เราก็ไต่ไหล่เขาไปครับ เรื่อยๆเรื่อยๆชันพอประมาณนะตรงนี้ พักรอสมาชิกกันหน่อย เอาแล้ว อ๋อไม่มีตรงนู้นอีกเหรอเฮ้ยเรามาตกจากตรงนู้นไหม
ตอนแรกเราเดินมาจากบ้านหมาตรงนี้เลยแล้วเราเดา
ใช่ไหม อ๋อ
มาวัด
อันนี้
ดูเลย
ร้อนฮะไม่มีลมเท่าไหร่ เจ้าถิ่นเรายังเหงื่อบานเลยอะดูว่า
แน่นอน
อันนี้พี่ปอวิ่งที่นี่นานยังนานแล้วไง2 ปีใช่ปะ
น่าจะ 2 ปี
เออ
ตอนแรกก็ไม่รู้หรอก
มันมีคนมาวิ่งก่อนไหมรู้ว่าพี่มาบุกเบิกเลยนะ
ใช่ ไม่ใช่มีชมรมวิ่งก่อนนะคือเขามีพวกไอ้จักรยานเสือภูเขาเขามาดาวเขาทำทางไว้อย่างเงี้ยแหละ
อ๋อ เออส่วนใหญ่จักรยานภูเขาเข้ามา
แล้วแบบเราก็มาใช้เส้นทางเขาด้วย
นั่นครับเราลงมาจากไอเสาสัญญาณตรงนู้นน่ะนะ ลงมาเรื่อยๆจนเกือบข้างล่างนะฮะแล้วก็ย้อนขึ้นมาทางเทรลเหมือนเดิม
พิธีเก่าใช่ไหมครับเราก็ไปต่อ
เดี๋ยวไปรอที่รถ
ฟ้าเริ่มสวยแล้วฮะ เริ่มมาแล้ว
บอกแล้วมากับอีลิทนี่
ไป ลาแดดเช้าๆมันสีส้มๆเนี่ยสวยมาก แต่ลมวันนี้เนี่ยไม่มีเลยฮะ ร้อนตับแลบถ้าสัก8 โมงนี่คงแบบ อ๋อเดี๋ยวเราไปเขานู้นต่อ อ๋อรูทหนึ่งมันก็ยาวนะถ้าเราไม่ซ้ำรูทเดิมใช่ไหม มันก็วนได้ถึง5 โลขึ้นไปมั้ง
เกิน
เกินด้วย ดีดี
โลอะ
โอ้ย ที่นี่ใหม่ละ ที่ซ้อมวิ่งใหม่แล้วนะ แก๊งผมแม่งไม่ตื่นเช้ากันเลยเวลาวิ่งทีแม่ง7 โมง 8 โมงเสร็จเที่ยงเงี้ย
โอ้ถ้าที่นี่ร้อนไม่ไหวต้องเป็นพวกหน้าฝนเงี้ยได้
อันนี้เรามาจะพาไปครบรูททุกเขาเลยไหมหรือว่าเอาเฉพาะรูทหลักๆกันมันต้องใช้เวลานะเดี๋ยวมารอบหน้าใหม่นี่พี่ก็จะพาไปนุ่นถึงเขานู้นเลยนะมันก็จะมีเขาหลายยอดนะยอดเล็กๆไอ้เขาสัญญาณใช่ไหมแล้วก็ตรงนู้นอีกใกล้ๆกันนะเป็นละแวกเดียวกัน
ร้อนเท้าวาบวาบเลยครับ
อันนี้เราทำอะไร
น้ำต้นไม้พี่ดูปลูกสนไว้เนี่ย
อ๋อ เอาเหรอ
หมอปอปลูกไว้ เอามาปลูกตั้งหลายต้นเหลือแค่ไม่กี่ต้นเองพี่
อ๋อ นี่ฮะนี่ฮะ
แล้วก็ต้องขึ้นมาฮะ
สมาชิกมาปลูกต้นสนนะฮะ
ต้นไม้ ปีละต้น
นี่ปีหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย
ใช่พี่
ตอนแรกมันเล็กกว่านี้ไหม
ใช่มันเล็กกว่านี้มันขึ้นยากมากเลย
ขึ้นยากต้นสนต้นสน
แต่จริง
แต่มันขึ้นเหรอดินอย่างเงี้ยก็ขึ้นนะมันก็ปลูกได้ทุกดินไหม
ของเขาลูกนะเขา
อ๋อเยี่ยมเลยอะ
มุมมันสวยดี
ตอนแรกผมนึกว่ามันจะ ดูเล็กน้อยกว่าเขาฉลากนะฮะจริงๆก็คือความสูงมันไล่เลี่ยงกันแต่ว่ามันเป็นทิวเขาต่อๆกันอ่ะมันก็จะมียอดเล็กยอดน้อยที่เราไปได้ต่อเรื่อยๆนะเขาที่เป็นเสาสัญญาณเนี่ยแล้วก็จะมีเขาข้างๆขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงฮะสนุกดี พี่ปอเขาตั้ง ชื่อเขาว่าเขาอะไรนะเขาหินไดโนเสาร์ เฮ้ยแต่มันสวยนะเนี่ยมองจากมุมนี้ดู โอ้โห ถ่ายรูปสวยฮะ ตรงนี้ก็ เป็นมุมถ่ายรูปได้เลยฮะจะเห็นแบบว่า ฉากวิวภูเขาหินด้านหลังฮะแล้วก็มี แอ่งน้ำเล็กๆปกติน้ำมันน้อยงี้ป่ะพี่หรือว่าน้ำมันเยอะ อ๋อท่วมนู่นเลยเนาะ หน้าฝนก็จะท่วมนู่นเลยฮะพอดี
ปกติหน้า
หน้าแล้งน้ำมันน้อยหน่อย
ตรงนี้จะท่วมหมดเลย แต่ตรงนี้มันแรงแหละ
ลูกเล่นมันเยอะดีครับ เขาลูกเล็กแต่ว่าต่อเนื่องกันเยอะ
กินไปดิทีนี้ไม่กินละ
โอ้โหชี้ไปข้างบนฮะสวยอ่ะ สวยสวย เอาละพี่เข้ามาถูกป่ะอยู่มั้ง ไปรอข้างบนมันก็ไม่ได้แค่ว่ามีทางธรรมดาทั่วไปนะครับทางที่มัน ยากๆล็อกๆหน่อยก็มีหน้าฝนถ้าจะบันเทิงนะ ลมไม่มี <laughs> ไม่มีลมเลย เฮ้ยทะเลหมอกจางๆครับ เห็นไหม วันนี้น่าจะหมอกไงฟ้าเคลียร์ช่วงนี้ หมอก
ไม่แต่ฝุ่น PM มันจะแบบ เราต้องรีบขึ้นไปก่อนพระอาทิตย์ ไม่งั้นได้นรกแน่ตอนลง
จากจุดพักเมื่อกี้ก็เดี๋ยว เราจะไต่ขึ้นไปพักนะฮะที่หน้าผา นี่โซนแบบว่าทุ่งหญ้าสวรรณานะฮะ โอ้โห สวย สุดยอด โอ้โห
สวยๆมุมนี้สวยจริงยอมรับเลย
โอ้โห โอ้โหถ่ายหน่อยครับ
สวยไหมสวยไหม
ถ่ายเป็นกล้องเลย
ใช้ได้เลยครับ
อู้ทะเลหัวหิน ต้องมาต้องมา ขอบคุณมากเลยเจ้าถิ่นพามาเที่ยวนี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ย
แม่จุดนี้เนี่ยต้องหยุดถ่ายรูปกันสักพักเลย วิวที่เห็นจริงๆนะครับ มันสวยกว่าในรูปอีก
อันนี้ถือเป็นยอดมันยังพี่ยอดแล้วเนาะ ยอดสูงสุดแล้วครับ จะเป็นลานกว้างๆนะฮะ
นี่ไม่น่าเลยนะผูกมาผูกธงฮะเนี่ยตรงนี้ ใช่ดิ
เราเดินมากัน เป็น7 กิโลแล้ว เพิ่งจะเจอลมนะฮะ <laughs> โอ้แต่สุดยอดเลยฮะมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
นู้นนี่ฝั่งนู้น
นั่นครับสมาชิกอีกกลุ่มเขาอยู่เขาลูกโน้นนะที่เราอยู่กันเมื่อเช้านะ แยกย้ายกันไปอัพฮิลฝั่งนู้นบ้าง มองเห็นกันไกลๆนะครับ <laughs>
นู่น
อ๋อไอถนนตรงนั้นคือช่องประดู่ใช่ไหมพี่ถนนที่เป็นโค้งๆนั่นแหละ ใช่ไหม
ไอ้ตรงนั้นอันนั้นมาจากทางวัดไอ้ตรงนั้นถนนใหญ่แต่ว่าเราจะแค่เลาะเนี่ยแค่ละตรงเนี้ยเอาเส้นดินเนี่ยเลาะรอบขอบป่าแล้วขึ้นเราไปเข้าตรงนู้น
อ๋อ อ๋อเส้นดินโอเค
เข้าเสาไฟฟ้าเหมือนเดิม
อืม
ใช่ก็ไปลงตรงนั้นที่เดิมจบปีนลงเล่นข้างล่างอ่ะแล้วก็ขึ้นมาไง
โอ้ มีหน้าผาลาดนะผาหิน
ใช่หน้าผาเป็นหน้าผาเนี่ยลงได้
ลาดเลย สวยสวย
แต่ถ้าหน้าฝนไม่ได้นะหน้าฝนลูก
โอ้สวย โอ้อยากได้มุมนี้เหมือนกันนะ มันจะลาดๆนะครับตรงนี้ต้องระวังลื่น เดี๋ยวไปแคปนะ
จะไปปะลาช่องประดู ถ้าไปก็เดี๋ยวลงแล้วก็ยาวไปอ่ะ
แล้วก็เห็นเธอเนี่ย
เก็บไฟฉายเตรียมหมวกแล้วฮะเดี๋ยวจะเริ่ม8 โมงแล้วมันจะเริ่มร้อนขึ้นนะ อันนี้เดี๋ยวพี่เขาจะพาไปรูทอะไรช่องประดู่เป็นรูทเริ่มยาวขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะพี่
แค่นี้สวยจริง
ลงมาลงมาลงมา
ขาล่าลงก่อนขาล่าค่อยลงทีหลัง
สวยสวยสวย
ขาล่าลงก่อน ขาล่าลงก่อน
เนี่ยจังหวะมันลงยากๆตรงเนี้ยเดี๋ยวดูพี่เขาลงปุ๊บเลย
วิดีโอนี้ก็มีของมาฝากนะครับ การ downhill ของพี่ภาคแกเป็นขาแรงนะครับที่ติดระดับ top ของสนามบ้านเรา ลงยังกับตกลิฟต์อะ
โอ้ ไปแล้วกดหายเลย feel ดีจริง อันนี้เราอยู่ด้านล่างนะที่เป็นถนนที่ชี้จากข้างบนเมื่อกี้
ใช่
นะเราถ่ายรูปกันมานะลงมาถึงข้างล่างนะ downhill กันยาวๆลงมาข้างล่างนี่คนละเรื่องนะร้อนเหมือนเดิมนะ <laughs> ข้างบนยังสบายจะหลับอยู่เลยนะ โอ้ทาง cross country นะฮะแล้วก็จะมาจบที่ถนนนะครับ อ๋อเดี๋ยวไปทางถนนต่อไอทางนี้ต่อฮะทางดินอย่างนี้นะ ใช่ป่ะทางดินแล้วก็ขึ้นไป
ยอด
แต่แบบว่าเราจะมาวิ่งกันเองนะครับก็พยายาม พกน้ำมาเยอะนะเพราะว่าถ้าเป็นรูทยาวเนี่ยระหว่างทางมันไม่มีที่บริการน้ำนะไม่มีน้ำขาย จุดเติมน้ำก็จะไม่มี ตรงนี้แก๊งน้องหมาจะเยอะหน่อยนะฮะเป็นฝูงเลยครับ อันนี้ทางจะรกหน่อยนะครับเข้ามาตรงนี้ทางเราก็ค่อยๆดูทางไปนะมันจะมีงูตัวเล็กๆซ่อนอยู่ได้นะค่อยๆเดินไปถ้าป่าไผ่อย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะเป็นงูกระปะนะไอ้งูที่แบบชอบนอนขด เริ่มเหนื่อยแล้วฮะน้ำมันเริ่มหมดแล้ว ต้องกินน้ำน้อยๆหน่อยนะ เผื่อไว้ฮะ ปกติ
ผมมี
ตรงนู้นมีรถ
มองไม่ทันเห็นเหยียบอย่างเงี้ยเลยครับ
ไม่ แบบอยู่กับรถด่วน อยู่รถไฟเหาะ
ระหว่างทางมันก็จะมีทางแยกเยอะนะครับสมมุติว่าเราจะแบบว่าออกก่อนหรือยังไงเนี่ยมันมีจุดที่ออกไปทางถนนได้อะไรได้นะครับลองดูเส้นทางดีๆนะครับเผื่อเราไปไม่ไหวยังไงก็ออกทางที่มันปลอดภัยไว้ก่อนนะครับนี้เรากำลังจะ uphill ขึ้นไปนิดหน่อยนะเพื่อจะ ไปถึงไอสถานีที่เป็นบ้านที่เราเจอหมากัน ชันส่งท้ายนิดหน่อยครับ Uphill มา ชันๆเล็กน้อยครับจนสุดก็จะมาเจอเนี่ย รั้วที่เรามากันเมื่อเช้านะครับ แต่จะมาโผล่ตรงโค้ง เป็นถนนละแล้วเราจะไปที่จอดรถ ระยะยาวใช้ได้นะครับ10 โลกว่าเนี่ย ขนาดแบบว่ายังไม่เต็มรูทนะ เดี๋ยวรอบหน้าให้คุณโอพาทัวร์นะฮะ นี่เราจอดรถไว้นี่เมื่อเช้าครับเมื่อเช้าเราดูอะไรไม่รู้เรื่องนะมันเช้ามืด อ๋อมีโค้กขายข้างบนใช่ไหม
แต่ผมมีโค้กอยู่
เนี่ย
เอา
หัวหน้าแก๊งเราพร้อมจริงๆ
เลย
<laughs> เขาวิ่งบ่อยไง
เอาโค้กมีนะ
มีป๋องมีพอไหม
อ๋อ แต่มีแค่สองเอ้าซื้อหอยลายมาทำไมวะ โอเคพี่ขอบคุณมากครับอ้าวแล้วเนี่ย
ได้น้ำเย็นนี่สดชื่น สบายนะความสุขของการวิ่งไกลๆนะฮะวันนี้ก็ขอบคุณนะครับพี่ปอนะครับสัตวแพทย์หนุ่มใจดีนะครับกับคุณโอนะครับ
ครับ
นักวิ่งแก๊งเขาหินเหล็กไฟนะที่พามาทัวร์รู้สึกว่าประทับใจมากนะครับรูทซ้อมวันนี้มันเหมือนจะสั้นๆนะแต่ว่ายาวใช้ได้เลยมันกี่โลนะวันนี้เราวิ่งกัน12นะได้10กว่า12โลแต่ว่าความหลากหลายแล้วก็วิวเนี่ยสุดยอดนะครับเดี๋ยวรอบหน้านี่เดี๋ยวผมอาจจะต้องวานพี่ๆนะครับพาไปรูทยาวๆเลยคุณโอเขาสะกิดบอกว่าเฮ้ยมันมียาวกว่านี้อีกนะ
มียาวกว่านี้
สนใจอยู่เดี๋ยว
ลากยาวดิ
ไว้รอบหลังมาว่าเตรียมพร้อมหน่อยวันนี้เอาน้ำมาน้อยไปวันนี้ก็มีพี่บอยนะครับสมาชิกมา ลองสนามใหม่นะครับ
ลองครับ
แล้วเขาก็อยู่พี่ก็อยู่หัวหินใช่ไหมฮะแต่มาที่นี่ครั้งแรกอะไรเงี้ยแล้ววันนี้ก็ได้เทคนิคดีๆนะครับจากพี่ภาคนะครับสมาชิกเพื่อนนักวิ่งของเราที่มาร่วมนะครับโชว์ skill downhill ให้เราดู <laughs> เป็นบุญตาเหลือเกินนะแหกโค้งไปด้วยนะครับดูจากสีเสื้อเราก็รู้แล้ว
ดีไม่ถ่ายคลิปตอนแหกโค้ง
สนุกสนานนะครับมันมีกิจกรรมหยุดยาวเนี่ยผมแนะนำมาที่หัวหินนะครับมันมีที่ซ้อมวิ่งมีทะเลนะไปเดินเล่นชิวๆนะครับหาอะไรกินดีกว่านะครับแล้วก็มาซ้อมวิ่งเช้าๆเป็นอะไรที่หลากหลายและครบถ้วนในที่เดียวเลยนะมาแล้วเหมือนกัน
อันนี้น้องโอทำเอา
สติ๊กเกอร์นะครับแก๊งหินเหล็กไฟนะครับแจกให้สมาชิกที่มาวิ่งกันนะครับร่วมอีเวนต์วันนี้เราก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆครับจากชาวแก๊งให้ พี่เขาพยายามเก็บระยะให้ครบก่อนนะวนๆ